ราชันกำลังจะตกบัลลังก์ฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกีฬาโดนๆกับผมแชมป์พิรพลนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าดราม่าแล้วก็ สิ่งที่คนสนใจมากที่สุดในโลกกีฬาก็คือบาสเกตบอล เอ็น บี เอ รอบชิงชนะเลิศนะครับทำไมถึงเรียกว่าราชันนี่คือนักบาสที่เก่งที่สุดและก็ดังที่สุดณตอนนี้ลบรอนเจมส์ของทีม Cleveland Cavaliers ในชุดเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม Cleveland เป็นแชมป์เก่ามีลบรอนเจมส์แล้วก็มีทางด้านคารีเออร์วิงนี่คือมือกาวนักบาสที่คล่องพลิ้วที่สุดอาจจะเรียกได้ว่าในโลกก็ว่าได้รอบชิงคลีฟแลนด์เจอกับทางด้านของ Golden State Warriors นำทีมโดยคนนี้คุณผู้ชมครับสตีเฟน Curry สุดยอดจอมแม่นยิงสามแต้มนะครับคือปีที่แล้วเป็นรองแชมป์ปีนี้ก็เลยไปเอาคนนี้มาคนนี้คือเบอร์สามสิบห้าเควินดูแรนต์ ทำให้นี่เป็นรอบชิงของแชมป์เก่ารองแชมป์เก่าปรากฏว่าสองเกมแรกเล่นกันในบ้านของ Golden State Golden State ชนะไปทั้งเกมหนึ่งเกมสองชนะแบบขาดลอยด้วยถ้าเป็นฟุตบอลก็ประมาณยิงเขา สามศูนย์ สี่ศูนย์ จนมีนักข่าวคนหนึ่งเขียนไม่รู้จริงไม่จริงแต่ตอนนี้ดังมากเขาบอกว่าหลังจากจบเกมสองที่ Golden State ถล่มคลีฟแลนด์เละเทะมีคนเดินผ่านห้องของคลีฟแลนด์แล้วได้กลิ่นของกัญชานะฮะ มีข่าวออกมาว่าทีมเครียดมากไม่รู้มีการเสพกัญชากันหรือเปล่าไม่รู้อันนี้เป็นข่าวลือนะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดคุณผู้ชมเกมสามและเกมสี่กลับมาเล่นในบ้านของคลีฟแลนด์คลีฟแลนด์ตามอยู่ศูนย์ต่อสองแพ้อีกไม่ได้เพราะถ้าเกิดแพ้อีก Golden State จะนำ สามศูนย์ สามศูนย์ คือขึ้นแท่นขึ้นแท่นคือขออีกหนึ่งแต้มขออีกหนึ่งเกมจะเป็นแชมป์ เอ็น บี เอ ทันทีเกมสาม ราชันรอดไหม คุณผู้ชมครับคลีฟแลนด์นะครับแชมป์เก่าวันนี้อยู่ในชุดขาวครับเปิดเกมมาลางไม่ดีครับเลบรอนเจมส์ในวงกลมครับวิ่งไปชนไหล่เพื่อนตัวเองน็อกน็อกไปเลยครับคุณผู้ชมครับ และต้องบอกว่าในรอบชิงเนี่ยเกมมันแรงนะฮะดูว่าชนกันเละเทะไปหมดเคลย์ทอมสันลั่นให้โกลเด้นสเตททีมเยือนชุดฟ้าบุกมานำแล้วนะครับแต่เขาบอกฮีโร่เวลาเจ็บเจ็บจะแค้นแค้นและจะเล่นดีครับเลบรอนเจมส์ครับ โกลเด้นสเตทนะครับแม้จะมาเยือนนำอยู่สี่คะแนนครับนี่ฮะเควินดูแรนต์ จัดหนักแต่เลบรอนเจมส์บอกว่าคุณมาแบบนี้ผมก็แหกเหินและก็หยอดนะครับ ทางด้านของสเตฟ Curry ก็สวนด้วยลูกสามแต้มนะฮะ วิสุดท้ายของครึ่งแรกดูคารีเออร์วิงครับนักบาสที่เขาบอกว่าคล่องที่สุดหนึ่งต่อสี่ครับคุณผู้ชมเอาเอาอยู่ด้วยฮะหนึ่งต่อสี่เนี่ยนะฮะ คนบุกเอาอยู่เนี่ยนะฮะและตรงนี้ฮะมั่นใจครับคารีเออร์วิงดูครับเหินเช็ดแป้นแล้วก็ลงด้วยนะครับคลีฟแลนด์นำนะฮะ แต่ทีมเยือนครับ Curry bomb สามคะแนนนะครับ เลบรอนเจมส์บอกว่า อ่ะผมขอบ้างผมขอบ้างอ่ะอย่างนี้ฮะคลีฟแลนด์นำอยู่ห้านะครับแล้วก็ทางด้านของคารีเออร์วิงดูความพลิ้วช่องว่างขยายเป็นหกแต้มแล้วนะครับแต่ทางด้านของเคลย์ทอมสันครับคุณผู้ชมครับ นี่นะฮะทีมเยือนบอกว่าต้องลดช่องว่างหน่อยไล่มาเหลือเพียงแค่สี่แต้มนะครับแล้วก็เป็นทางด้านทอมสันมือมือร้อนมือร้อนขอบอลขอบอลส่องสามครับเกมนี้เหมาไปสามสิบแต้มนะครับโกลเด้นสเตทเหลือสองนาทีตามอยู่หกแต้มครับทางด้านของสเตฟ Curry ลากล่อ ลดช่องว่างนะครับเหลือเพียงแค่สองแต้มกับสี่สิบวิสุดท้ายและเควินดูแรนต์ครับ ตามอยู่สองซัดสามนำเลยนะครับโกลเด้นสเตทพลิกมานำหนึ่งร้อยสิบสี่ต่อหนึ่งร้อยสิบสามครับ คลีฟแลนด์ส่งคาริเออร์วิงมาเกมนี้ทำไปสามสิบแปดแต้มคาริเออร์วิงลูกนี้ขอสองแต้มเพื่อชนะถ้าไม่ลงจบเฮนะครับเออร์วิงเหอลูกนี้ไม่ลงนะครับ จบเกมคุณผู้ชมครับ Golden State พลิกมาชนะคลีฟแลนด์หนึ่งร้อยสิบแปดต่อหนึ่งร้อยสิบสามนำสามต่อศูนย์เกมขออีกแค่เกมเดียวก็จะเป็นแชมป์เลบรอนเจมส์ครับทำไปถึงสามสิบเก้าแต้มแต่ไม่พอที่น่าเศร้าก็คือคลีฟแลนด์นำมาตลอดนะครับแต่ช่วงสามนาทีสุดท้ายนั้นคลีฟแลนด์ทำแต้มไม่ได้เลยส่วน Golden State ล่อไปสิบเอ็ดแต้มนะครับก็บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ต้องรอไปนะฮะคุณผู้ชม